ความเดิมจากตอนที่แล้ว สิงโตกินคนแห่งซาโว ออกอาละวาดสังหารคนงานรถไฟแทบทุกวัน จนทำให้การสร้างสะพานรถไฟมีอันต้องยุติลงไปถึง 3 สัปดาห์ แพทเทอร์สันจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร โปรดติดตามได้ในตอนจบครับ ในที่สุดความหวาดกลัวที่กัดกร่อนจิตใจคนงานสร้างทางรถไฟมายาวนาน ก็เดินทางมาถึงจุดดิ่งเหว พวกเขารวมตัวกันมาหาแพทเทอร์สัน แล้วประกาศกร้าวว่าจะไม่ยอมอยู่ที่ซาโวเพื่อเป็นเหยื่อของสิงโตอีกต่อไป ภาพต่อมาที่แพทเทอร์สันได้เห็นคือภาพคนงานหลายร้อยคน พากันมายืนขวางขบวนรถจักรไอน้ำที่กำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีซาโว แล้วแย่งกันกระโดดขึ้นไปบนรถเพื่อหนีตายออกจากสถานที่แห่งนี้ เหตุการณ์นั้นมันทำให้การก่อสร้างสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำซาโว มีอันต้องหยุดชะงักลงไปถึง 3 สัปดาห์ แพทเทอร์สันนำคนงานที่ยังเหลืออยู่ ช่วยกันสร้างกระท่อมกันสิงโตที่มีความแน่นหนาและอยู่สูงพอที่จะสามารถสกัดกั้นการจู่โจมในยามค่ำคืนได้ ทั้งยอดถังเก็บน้ำ หลังคา และคาน ถูกเปลี่ยนเป็นที่นอน บางคนขุดหลุมหลบภัยในเต็นท์ของพวกเขา แล้วลงไปซ่อนตัวในยามกลางคืน โดยปิดด้านบนไว้ด้วยท่อนไม้ขนาดใหญ่ แพทเทอร์สันบันทึกไว้ว่า ข้าพเจ้าได้เขียนจดหมายถึงมิสเตอร์ไวท์เฮดผู้ว่าการเขต ขอร้องให้เขานำทหารพื้นเมืองมาช่วยจัดการกับเจ้าสิงโตกินคน เขาตอบรับคำเชิญและนัดหมายจะเดินทางมาโดยรถไฟเพื่อรับประทานอาหารค่ำกับข้าพเจ้าในวันที่ 2 ธันวาคม ข้าพเจ้าจึงสั่งให้คนรับใช้ไปรอเขาที่สถานี แต่แล้วคนรับใช้ก็วิ่งหน้าตาตื่นกลับมา และเล่าให้ฟังว่า ไม่มีขบวนรถไฟเข้ามาที่สถานีในวันนี้ มีแต่สิงโตขนาดใหญ่ที่ยืนตั้งงานอยู่บนชานชาลา ในค่ำคืนนั้นเตอร์สันได้ยินเสียงเจ้าสองปีศาจร้าย สังหารเหยื่อแล้วลากมากิน อยู่ห่างจากกระท่อมที่พักเขาไปประมาณ 70 หลา เขารู้สึกประหลาดใจ เพราะหากสิงโตเข้ามาฆ่าคนงานของเขา ก็จะต้องได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย ครั้นเมื่อจ้องมองออกไปในความมืด ก็เห็นเข้ากับดวงตาของมันที่กำลังสะท้อนแสงจันทร์เจิดจ้า แพทเทอร์สันจึงหยิบปืนไรเฟิลออกมาเล็งใส่ไปที่ดวงตาคู่นั้น เขาค่อยๆบรรจงเหนี่ยวไกปืน เสียงปืนดังขึ้น แต่เจ้าของดวงตากลับนิ่งเฉย มันไม่ตกใจเผ่นหนีไปเหมือนเคย แต่ค่อยๆคาบสิ่งที่พวกมันกำลังกินอยู่ ถอยไปยังเนินเล็กๆที่เป็นมุมอับ แล้วลงมือกัดแทะเหยื่อของมันต่อ ทันทีที่ฟ้าสาง แพทเทอร์สันคว้าไรเฟิลเดินออกจากที่พักเพื่อสำรวจจุดที่สิงโตลงมือกินเหยื่อเมื่อคืน ไม่น่าเชื่อว่ามิสเตอร์ไวท์เฮดแขกที่เขานัดหมายไว้เมื่อคืนกลับมาปรากฏตัวขึ้น เมื่อแพทเทอร์สันสอบถามถึงต้นสายปลายเหตุ มิสเตอร์ไวท์เฮดบอกกับเขาว่าสิงโตปีศาจของคุณเกือบจะฆ่าผมเมื่อคืนแล้วพร้อมหันหลังให้ดูรอยขาดบนเสื้อที่เป็นทางยาวตั้งแต่ท้ายทอยลงมาเห็นรอยแผลคล้ายรอยเล็บสี่รอยปรากฏอยู่ในรอยขาดแพทเทอร์สันจึงรีบนำเขากลับมาที่พักแล้วช่วยทำแผลให้ไวท์เฮดเล่าเรื่องราวสยองเฉียดตายของเขาให้ฟังว่าขบวนรถไฟนำเขามาถึงซาโวในช่วงกลางดึกเขาและทหารคนสนิทที่ชื่ออับดุลลา จึงเดินเท้าต่อมายังแคมป์คนงานที่แพทเทอร์สันพักอยู่โดยใช้ตะเกียงส่องสว่างนำทางแต่ช่วงที่ต้องเดินผ่านช่องเขาที่แคบและมืดสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นสิงโตขนาดใหญ่กระโจนใส่พวกเขาแบบไม่ทันให้ตั้งตัวไวท์เฮดล้มลงรอดจากกรงเล็บของมันไปได้อย่างหวุดหวิดแต่โชคไม่เข้าข้างอับดุลลาเขาถูกสิงโตอีกตัวขย่ำแล้วลากหายไปในความมืดจากคำบอกเล่าของผู้ว่าการเขตทำให้แพทเทอร์สันหวนนึกถึงเสียงสิงโตกัดแทะเนื้อหนังกระดูกใกล้ที่พักของเขาเมื่อคืน ชายที่น่าสงสารรายนี้คือทหารคนสนิทของมิสเตอร์ไวท์เฮดนั่นเอง ชื่อเสียงความโหดเหี้ยมของเจ้าสิงโตกินคนคู่แห่งซาโวแพร่กระจายไปทั่วทั้งดินแดน แพทเทอร์สันขอกำลังเสริมจากมิสเตอร์ฟาควาหัวหน้าตำรวจ เขาส่งกำลังทหาร 20 นายพร้อมอาวุธครบมือ มาประจำการเพื่อเฝ้าระวังตามที่พักของคนงานสร้างทางรถไฟ ส่วนมิสเตอร์ไวท์เฮดผู้ว่าการเขตก็ยังคงประจำการอยู่กับแพทเทอร์สันหวังล้างแค้นให้ทหารคนสนิทของเขาแพทเทอร์สันได้ใช้ความรู้ทางวิศวกรรมสร้างกับดักขนาดยักษ์ขึ้น มันทำจากหมอนไม้รองรางรถไฟ กรางเหล็กและเศษลวดสายโทรเลขโครงสร้างของมันมีลักษณะคล้ายกรงดักหนูขนาดยักษ์ภายในแบ่งออกเป็นสองส่วนแต่มีทางเข้าเพียงด้านเดียวด้านในสุดเป็นพื้นที่ของเหยื่อล่อที่จะใช้มนุษย์เป็นๆโดยสร้างผนังทำจากเหล็กรางรถไฟ คล้ายลูกกรงมาคั่นไว้ ป้องกันไม่ให้สิงโตเข้ามาถึงตัวส่วนทางเข้าที่มีเพียงด้านเดียวมีการวางบานประตูขนาดยักษ์ซึ่งมีกลไกสามารถทำให้มันปิดลงได้หากมีสัตว์น้ำหนักมากเข้ามาเหยียบเมื่อกับดักพร้อมแล้วพวกเขานำผ้าใบมาคลุมมันและสร้างรั้วจากพุ่มไม้หนามที่แข็งแรงล้อมมันไว้เปิดช่องทางเข้าเฉพาะด้านหน้าเพื่อล่อให้สิงโตเข้ามาติดกับ คืนหนึ่งแพทเทอร์สันส่งทหาร2นายเข้าไปเป็นเหยื่อล่อที่กับดักยักษ์พวกเขามีอาวุธปืนไรเฟิลมาร์ตินีเฮนรี่พร้อมกระสุนเต็มอัตราศึกราว3 ทุ่มเสียงประตูกลของกับดักยักษ์ปิดลงดังลั่น สิงโตตัวหนึ่งเข้าไปติดในกับดักมันส่งเสียงคำรามอย่างโกรธแค้น ก่อนกระโจนพุ่งใส่เหยื่อล่อที่อยู่หลังกรงเหล็กแบบบ้าคลั่ง แม้คมเขี้ยวของมันจะไม่สามารถทำอันตรายทหารทั้งสองนายได้ แต่ความหวาดกลัวทำให้ทั้งคู่ถึงกับสติแตก พวกเขาเหนี่ยวไกปืนไปอย่างสเปะสปะ กระสุนปลิวว่อนไปทั่ว แต่แทนที่มันจะถูกเจ้าสิงโตกินคน มันกลับไปโดนเข้ากับกลไกกับดัก จนทำให้ประตูกลเปิดออกมา เจ้าสิงโตมันสามารถหนีรอดไปได้ จากนั้นการไล่ล่ายังคงคว้าน้ำเหลวต่อไปอีกหลายครั้ง ในที่สุด หัวหน้าตำรวจและมิสเตอร์ไวท์เฮดก็ถึงกับยอมแพ้ สั่งถอนกำลังกลับพื้นที่ไปทั้งหมด เช้าวันที่ 9 ธันวาคม สิงโตกินคนคู่ บุกแคมป์คนงานอย่างอุกอาจอีกครั้ง เสียงตะโกนกรีดร้องของคนงานดังลั่น ครั้งนี้พวกเขาโชคดีที่สามารถหนีเข้าที่ปลอดภัยได้ทัน สิงโตจึงหันมาฆ่าลาที่ผูกไว้อยู่แถวนั้นมากินเป็นเหยื่อแทน ทั้งมันยังรุมแทะกินซากลากลางไซต์งานก่อสร้าง แบบไม่แยแสมนุษย์หน้าไหน แพทเทอร์สันค่อยๆย่องเข้าไปหามัน ปืนไรเฟิล2กระบอกอยู่ที่ไหล่ซ้ายและขวา แต่แทนที่เขาจะใช้ปืนไรเฟิลกระบอกประจำ เขากลับเปลี่ยนมาใช้ปืนที่หัวหน้าตำรวจทิ้งไว้ให้ ส่วนกระบอกที่ใช้อยู่ประจำนำมาคล้องไว้ที่ไหล่ซ้าย ก่อนที่จะถึงตัวเจ้าสิงโต คนงานที่ตามเขามาเหยียบเข้าไปบนกิ่งไม้แห้งจนเกิดเสียงทำให้มันรู้ตัว ลากศพลาเคราะห์ร้ายเข้าไปในดงไม้ ซึ่งอยู่ใกล้ๆจุดที่มันฆ่าเพื่อกัดกินต่อ แพทเทอร์สันสั่งให้คนงานทั้งหมดนำข้าวของที่สามารถเคาะให้มีเสียงดังได้เข้ามาล้อมดงไม้ที่มันคาบเหยื่อหลบเข้าไปซ่อน แล้วให้ทำเสียงดังเพื่อไล่ให้มันออกมาตรงจุดที่เขาดักซุ่มอยู่ ไม่นานก็ปรากฏภาพสิงโตตัวผู้ที่ไร้แผงคอมีขนาดใหญ่จนน่าขนลุก ค่อยๆปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าแพทเทอร์สัน เสียงเคาะของคนงานรบกวนมันจนมันเดินออกมาแบบไม่ทันระวังตัว โอกาสทองเป็นของเขา แพทเทอร์สันยกปืนเล็งไปที่หัวของมัน ขณะที่มันก็เริ่มมองเห็นเขาจึงแยกเขี้ยวคำรามเตรียมพุ่งเข้าใส่ แต่เมื่อแพทเทอร์สันเหนี่ยวไกกลับมีเสียงดังแชะ กระสุนปืนนัดสังหารในรังเพลิงมันเกิดด้าน ด้วยความตื่นเต้นเขาพยายามจะเปลี่ยนกระสุนนัดใหม่ จนลืมไปว่าเขาสะพายปืนมาถึง2กระบอกโชคดีที่เจ้าสิงโตมันตกใจจากเสียงเคาะที่ดังอยู่รอบตัว แทนที่มันจะพุ่งเข้าใส่เขามันก็กลับวิ่งหนีไปอีกทาง เมื่อเขาได้สติก็จึงคว้าไรเฟิลกระบอกที่อยู่บนไหล่ซ้ายยิงไล่หลังมันไป มันส่งเสียงคำรามขึ้นแสดงว่าโดนกระสุนนัดนั้นเข้าแล้ว เขาตามรอยไปและหลงรอยกับมันในช่วงเข้าไปในป่าหินแพทเทอร์สันบันทึกไว้ว่า ผลจากความล้มเหลวที่น่าเศร้า ส่งผลให้คนงานชาวอินเดียยิ่งเชื่ออย่างสนิทใจว่าเจ้าสิงโตกินคนสองตัวนี้เป็นวิญญาณร้ายที่มีชีวิตเป็นอมตะแม้แต่อาวุธปืนยังไม่อาจทำอะไรมันได้ แพทเทอร์สันรู้ดีว่าหากเขากำจัดมันไม่ได้ อีกไม่นานคนงานจะต้องหนีกลับไปจนหมด วันถัดมาเขาจึงตัดสินใจไปนั่งเฝ้าซากรา โดยสร้างแท่นที่มีเสา4ต้นยกสูงจากพื้นดินราว12 ฟุต ข้างบนมีไม้กระดานไว้ให้พอสามารถนั่งได้ แล้วนำลวดไปผูกซากลาไว้ป้องกันสิงโตกินคนคาบหนีไป แพทเทอร์สันบันทึกไว้ว่าเมื่อตะวันตกดินข้าพเจ้าก็ขึ้นไปประจำตำแหน่งความมืดมิดราวผืนผ้าสีดำสนิทปกคลุมทั่วทั้งบริเวณไม่นานเสียงคำรามในลำคอและเสียงหายใจฟืดฟาดของเจ้าสิงโตก็ดังใกล้เข้ามาแต่แทนที่มันจะกินเหยื่อ มันกลับเดินวนอยู่รอบแท่นซุ่มยิงข้าพเจ้ารู้สึกกลัวจนขนหัวลุก และเสียใจในความโง่ที่นำตัวเองมาอยู่ในสถานการณ์อันตรายในความเงียบอันน่าสะพรึงกลัวมีเสียงสิงโตค่อยๆคลานเข้ามาใกล้แท่นที่ข้าพเจ้านั่งอยู่ครั้นเมื่อมองลงไป ก็เห็นภาพเลือนลางของสิงโตที่กำลังหมอบและก่อนที่มันจะเข้ามาใกล้มากกว่านี้ข้าพเจ้าก็ตัดสินใจเล็งปืนไปที่ภาพอันเลือนลางนั้นแล้วเหนี่ยวไกเสียงปืนดังขึ้นอย่างกึกก้องตามด้วยเสียงคำรามที่น่ากลัว จากนั้นข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงมันกระโดดไปมาอย่างบ้าคลั่ง ข้าพเจ้ายังคงยิงไปในทิศทางที่ได้ยินเสียงมัน ในที่สุด ก็มีเสียงครวญครางดังๆหลายครั้งแล้วค่อยๆเบาลงกลายเป็นเสียงถอนหายใจก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิทลงอย่างสมบูรณ์เมื่อเสียงปืนเงียบลงคนงานที่พักอยู่แถวนั้นก็ตะโกนสอบถามเขาแพทเทอร์สันบอกกลับไปว่าเขายิงสิงโตได้แล้วตัวหนึ่งเขาได้ยินเสียงไชโยโห่ร้องของคนงานดังลั่น แพทเทอร์สันเข้าไปตรวจซากสิงโตกินคนในตอนเช้าพบว่ามันถูกกระสุนเข้าไป2 นัด นัดหนึ่งโดนเข้าที่ขาหลังส่วนที่เป็นนัดสังหารถูกด้านหลังไหล่ซ้ายทะลุเข้าหัวใจ เมื่อวัดขนาด มันมีความยาวจากปลายจมูกถึงปลายหางถึง9 ฟุต 8 นิ้ว ความสูง3 ฟุต 9 นิ้ว ต้องใช้คนถึง8คน จึงจะสามารถแบกมันกลับมาที่ค่ายพักได้ บนผิวหนังของมัน มีรอยตำหนิมากมายที่น่าจะมาจากการขีดข่วนของรั้วหนามที่มันมักฝ่าเข้าไปเพื่อสังหารและลากเหยื่อออกมา ข่าวการตายของสิงโตกินคน แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วทั่วประเทศ โทรเลขแสดงความยินดีหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ผู้คนจำนวนมากจากเหนือจดใต้ของทางรถไฟต่างมาดูซากมันเพื่อให้เห็นด้วยตาของตนเอง แพทเทอร์สันบันทึกไว้ว่าการตายของสิงโตตัวแรกไม่ได้ทำให้ความหวาดผวาที่ซาโวสิ้นสุดลง เพราะคู่หูของมันอีกตัวยังคงล่องหนอยู่ในความมืด คืนหนึ่งสิงโตตัวที่สองพยายามบุกเข้าไปยังบังกะโลของนายตรวจทางรถไฟ มันปีนขึ้นบันไดไปเดินวนเวียนอยู่รอบระเบียง โชคดีที่นายตรวจไม่ได้เปิดประตูทิ้งไว้ เจ้าสิงโตที่พลาดจากเหยื่อมนุษย์มันจึงไปขโมยแพะที่นายตรวจเลี้ยงไว้2ตัวไปกินเป็นอาหารแทน หลังจากคืนนั้นข้าพเจ้าไปซุ่มรอมันอยู่ที่บังกะโลของนายตรวจ โดยผูกแพะเหยื่อล่อ3ตัวไว้กับเหล็กรางรถไฟที่มีน้ำหนักถึง113กิโล ใกล้รุ่งสางสิงโตจู่โจมแพะทั้ง3ตัวแล้วลากพวกมันออกไปพร้อมกับรางเหล็ก ข้าพเจ้าและคนงานรีบติดตามรอยไปและเมื่อการกินของมันถูกรบกวน มันก็จึงตัดสินใจหนีทิ้งซากแพะ2ตัวเอาไว้ข้าพเจ้ามั่นใจว่าช่วงกลางคืนมันจะต้องย้อนกลับมากินเหยื่ออีกจึงสั่งให้คนงานสร้างนั่งร้านสูงใกล้ซากแพะเพื่อใช้เป็นจุดซุ่มยิงคืนนั้นข้าพเจ้านั่งรออยู่บนนั่งร้านพร้อมมาฮิน่า คนแบกปืนผู้ซื่อสัตย์ มันย้อนกลับมาที่ซากแพะตามที่คาดไว้จริงๆข้าพเจ้าจึงใช้ปืนลูกซองแฝดที่ใส่กระสุนลูกโดดไว้ยิงใส่มันทั้งสองลำกล้อง กระสุนนัดหนึ่งถูกเข้าที่ไหล่จนมันล้มลง แต่ครู่เดียวมันก็ลุกวิ่งหนีเข้าไปในพงไม้หนาทึบกระสุนที่เขาลั่นใส่มันในคืนนั้นทำให้เจ้าสิงโตกินคนหายเงียบไปนานถึง10 วัน จนเริ่มมีความหวังว่า มันอาจตายไปแล้วเพราะบาดแผล แต่แล้วมันก็ยังไม่ตายทั้งยังกลับมาเพื่อพยายามสังหารคนงานอีกครั้งในคืนวันที่ 28 ธันวาคมแพทเทอร์สันและคนรับใช้ของเขา ดักซุ่มรอมันในจุดที่มีคนเห็นมันโผล่มาครั้งล่าสุด เขาบันทึกไว้ว่า คืนนั้นท้องฟ้าแจ่มใส แสงจันทร์สว่างราวกลางวัน ตอนตีสองข้าพเจ้าปลุกมาฮิน่าให้มานั่งผลัดเวรระหว่างที่ข้าพเจ้ากำลังจะเอนหลังหลับจู่ๆก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกอันน่าประหลาด และแล้วสายตาข้าพเจ้าก็เหลือบไปเห็นเงาเคลื่อนไหวในพุ่มไม้ต่ำๆเบื้องหน้า และเมื่อเพ่งมองนานเข้าจึงเห็นร่างของมันชัดเจน มันคือเจ้าสิงโตกินคน จุดที่ข้าพเจ้าซุ่มอยู่เป็นพื้นที่โล่ง ภาพที่เห็นมันจึงน่าตื่นเต้นและน่าสะพรึงกลัว เจ้าสิงโตมันเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างช้าๆด้วยทักษะของนักล่าที่ช่ำชอง ข้าพเจ้าตัดสินใจรอ จนมันคลืบคลานเข้ามาในระยะ20 หลา จึงเหนี่ยวไกปืนไรเฟิลขนาด.303 กระสุนถูกมันอย่างจังแทนที่มันจะล้มลงมันกลับคำรามก้องแล้วหันหลังพุ่งหนีไปในความมืด รุ่งเช้ามีการรวบรวมคนพร้อมอาวุธออกติดตามรอยเลือดไป ในที่สุดก็พบเข้ากับมันในสภาพที่บาดเจ็บหนัก มันกำลังซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ แพทเทอร์สันลั่นกระสุนใส่มัน แต่ไม่อาจหยุดยั้งความบ้าคลั่งของสิงโตจนตรอก มันพยายามกระโจนเข้าใส่คณะของนักล่าแบบแลกเป็นแลกตายทำให้ทุกคนแตกฮือวิ่งหนีตายขึ้นไปบนต้นไม้ แต่แผลจากคมกระสุนชุดสุดท้ายทำให้มันต้องเดินกระโผลกกระเผลกเข้าหาที่ซ่อน เขาลงจากต้นไม้ติดตามมันไป แล้วลั่นกระสุนใส่มันอีกหลายนัด จึงสามารถสยบมันลงได้ มันสิ้นใจห่างจากตัวเขาไปไม่ถึง5 หลา และก่อนที่ลมหายใจเฮือกสุดท้ายจะหมดลง มันยังทิ้งร่องรอยความดุร้ายไว้ ด้วยการลงเขี้ยวเล็บบนกิ่งไม้ที่หล่นอยู่ใกล้ๆ จนขาดยับลงอย่างน่ากลัว แพทเทอร์สันบันทึกไว้ว่าเมื่อนำร่างของมันกลับมาที่แคมป์พบบาดแผลจากกระสุนปืนบนร่างของสิงโตกินคนมากกว่า 6 นัด ขนาดร่างกายของมันใหญ่โตมหึมา วัดจากปลายจมูกถึงปลายหาง ความยาวถึง 9 ฟุต 6 นิ้ว สูงเกือบ 4 ฟุต ข่าวการตายของปีศาจตัวที่2แพร่สะพัดไปทั่วดินแดนอย่างรวดเร็ว ผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมาดูซากของมัน คนงานก่อสร้างที่เคยหนีไปก็กลับมาทำงานที่ซาโวอีกครั้ง งานก่อสร้างทางรถไฟข้ามแม่น้ำซาโวจึงเริ่มเดินหน้าต่อไปได้ แม้สิงโตกินคนทั้งสองตัวจะจบชีวิตลง แต่เรื่องราวของมันยังไม่สิ้นสุด ครั้งหนึ่ง เขาได้พบถ้ำหินริมแม่น้ำซาโว ที่ภายในมีหัวกะโหลกมนุษย์ และเครื่องประดับกระจัดกระจายอยู่ทั่ว เขาเชื่อมั่นว่านี่คือรังของสิงโตกินคน ที่ที่มันลากเหยื่อมากินและสะสมซากศพเอาไว้ การค้นพบนี้ทำให้เรื่องราวปีศาจแห่งซาโวยิ่งเต็มไปด้วยบรรยากาศลี้ลับและสยดสยอง ตอกย้ำภาพลักษณ์ของพวกมันในฐานะนักล่าเหนือธรรมชาติ แม้แต่ภาพยนตร์ฮอลลีวูดชื่อดังเรื่อง The Ghost and the Darkness ก็ยังหยิบยกเอาไปใช้เป็นฉากประกอบ อย่างไรก็ตาม มีงานวิจัยเกิดขึ้นในภายหลัง เมื่อทีมสำรวจจากประเทศสหรัฐกลุ่มหนึ่งเดินทางไปที่ซาโว เพื่อตรวจสอบเรื่องที่ปรากฏตามบันทึกของแพทเทอร์สัน และมีข้อสันนิษฐานที่ขัดแย้งขึ้นมาว่า ถ้ำดังกล่าวอาจไม่ใช่รังของสิงโต แต่เป็นสุสานตามธรรมเนียมของชนในละแวกนั้น สิ่งที่แพทเทอร์สันพบอาจเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์มากกว่าที่จะเป็นรังของสัตว์นักล่า เรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวของสิงโตกินคนคู่แห่งซาโว เลื่องลือข้ามทุ่งหญ้าแอฟริกาไปไกล จนกระทั่งถูกกล่าวถึงในสภาขุนนางของอังกฤษ โดยลอร์ดซอลบรี ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรในเวลานั้น ได้กล่าวถึงอุปสรรคอันยิ่งใหญ่ที่พบในการก่อสร้างทางรถไฟสายยูกันดาว่า งานทั้งหมดต้องหยุดชะงักลงถึง 3 สัปดาห์เต็ม เนื่องจากการปรากฏตัวขึ้นของสิงโตกินคน2ตัวที่ลงมือสังหารคนงานจนไม่มีใครกล้าทำงานต่อ จากข้อมูลที่เราสืบค้นเพิ่มเติมมา จำนวนเหยื่อที่มันสังหารไปนั้น ยังคงคลุมเครือ ในตำนานเล่าปากต่อปาก ตัวเลขอาจพุ่งสูงไปถึงราว 135 ศพ แต่บันทึกจริงของแพทเทอร์สันระบุไว้ว่า เหยื่อของมันเป็นคนงานชาวอินเดียอย่างน้อย 28 คน ทั้งยังมีชาวแอฟริกันผู้เคราะห์ร้ายอีกจำนวนหนึ่ง ขณะที่นักวิทยาศาสตร์จากพิพิธภัณฑ์ในชิคาโก ได้ตรวจสอบซากสิงโตทั้งสองตัว และวิเคราะห์ผลจากฟันและกระเพาะอาหารของมัน กับบ่งชี้ว่าพวกมันน่าจะกินคนไปจริงๆ รวมกันราว 35 คน ส่วนเหตุผลที่มันเป็นสิงโตเพศผู้ที่ปราศจากแผงคอ จากการวิจัยทางวิทยาศาสตร์บ่งชี้ว่า มันน่าจะเป็นการปรับตัวให้เข้ากับสภาพพื้นที่ของซาโวที่สภาพอากาศร้อนระอุ และเต็มไปด้วยพุ่มไม้หนามทึบ การที่พวกมันมีแผงคอหนา จะทำให้การระบายความร้อนทำได้ยาก และเกะกะเวลาล่าในพงหญ้า ส่วนงานวิจัยทางชีววิทยาก็พบว่า ระดับฮอร์โมนเพศผู้ในสิงโตซาโวมีค่อนข้างต่ำ ส่งผลให้แผงคองอกออกมาน้อย หรือแทบจะไม่มีเลย ลักษณะนี้อาจเกิดจากพันธุกรรมที่สืบต่อมาหลายชั่วรุ่น จนกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น ปัจจุบันซากของสิงโตคู่แห่งซาโว ถูกจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ฟิลด์แห่งประวัติศาสตร์ธรรมชาติ หรือ Field Museum of Natural History ในมหานครชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ทางพิพิธภัณฑ์ได้เนรมิตสถานที่ที่ประกอบไปด้วยต้นไม้และหญ้าจำลอง ทำให้ผู้คนได้สัมผัสบรรยากาศเหมือนกำลังเห็นมันยืนโดดเด่น อยู่บนทุ่งหญ้าสวรรณาบ้านเกิด บอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้ของมันกับมนุษย์ผู้รุกรานให้เป็นตำนานลูกหลานได้จดจำไปชั่วกาลนาน ส่วนทุ่งซาโวในวันนี้ กลายมาเป็นหัวใจสำคัญของงานอนุรักษ์สัตว์ป่าในแอฟริกาตะวันออก ถือเป็นหนึ่งในพื้นที่คุ้มครองสัตว์ป่าที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเคนยา สถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์อันโหดร้ายของสิงโตกินคน ได้ถูกลืมเลือนไป เปลี่ยนเป็นแรงดลบันดาลใจในการปกป้องสัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อม เพื่อไม่ให้ความสมบูรณ์นี้สูญสลายสิ้นไปจากทวีปแอฟริกา